หยุดทุกอย่าง stop ทุกอย่าง ถ้าสิ่งนั้นจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ถ้าสิ่งนั้นจะทำให้คุณรู้สึกหมกมุ่นไม่สบายใจหรือว่าไม่พอใจ หยุดทุกอย่าง ปรับชีวิต ปรับใจ ปรับทัศนคติ ปรับคุณภาพชีวิตของตัวเอง แล้วก็ตอบรับสิ่งดีเข้ามา แทนที่จะตั้งคำถามว่าทำไม ทำไม ทำไม แทนที่จะตั้งคำถามว่า ไม่ได้หรอก แทนที่จะดูหมิ่นตัวเอง กดตัวเองไปว่า ฉันทำไม่ได้แน่ ฉันไม่ใช่คนที่เก่งขนาดนั้น ฉันไม่ใช่คนที่หน้าตาดีขนาดนั้น ฉันไม่ใช่คนที่โชคดีขนาดนั้น หยุดตั้งคำถามพวกนี้ หยุดบอกตัวเองด้วยคำพูดพวกนี้ และเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันว่า โห วันนี้วันนี้โชคดีจังเลยอะ โห วันนี้วันที่มีความสุขจังเลยอะ โห ทำไมชีวิตฉันเจอแต่สิ่งดีๆ เจอคนดีๆแบบนี้เนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นพลังงานแง่บวก ไม่ว่าณวินาทีนั้น ณ ขณะนั้น มันจะเป็นสถานการณ์แบบไหน